สวัสดีค่ะทุกคน เอาความเป็นจริงมาพูดกันหน่อยนะ 3-4 วันแล้วไม่ได้คุยเลย อยากจะบอกตรงๆเลยว่า เราอะจะเป็นบุคคลที่ดีเลิศไม่ได้ทุกคน อยู่ที่ไหนก็ตามที อย่าคิดว่าตัวเองอะดีกว่าคนอื่น อย่าคิดว่าตัวเองเก่งกว่าคนอื่น เพราะคำว่าเหนือกว่า มันทำให้เราด้อยค่าตัวเอง รู้ไหมว่าทำไม เพราะว่าอยู่ที่ไหนมันก็มีคนเอารัดเอาเปรียบเราเหมือนเดิม ไม่ใช่แค่ว่าอยู่ที่เมืองไทย ตอนนี้สถานการณ์เริ่มแย่ เพราะว่าเขามารู้ เขาเรียกว่าคำว่าคลื่นข้างบนคลื่นข้างล่าง เหนือใต้ออกของประเทศไทย พอทีนี้เราจะทำยังไงล่ะ แก้ไหนอ่ะ จะไปบอกว่า ไอ้ที่มันเกิดขึ้นอยู่ตอนนี้มันดีอยู่แล้ว มันไม่ได้ดีขึ้น เพราะคนข้างในน่ะทำให้มันเกิด บ้านเราอะลุกร้อนเป็นไฟอยู่ตอนนี้ เพราะคนข้างในสตาร์ทมัน จะให้เราพลิกผันตรงไหนล่ะ เราแค่ประชาชนคนธรรมดา ขนาดเลือกคนใดคนหนึ่งไปเป็นผู้นำ ผู้นำดันพลาดซะเอง เราคิดจะทำการในอะทุกคน เอาตรงๆนะ สาวสว่างเนี่ยคือนั่งใจจดใจจ่อทุกวัน ดูข่าว แล้วก็ดูพี่น้องเรานะคะทุกคน แต่ละครอบครัวที่เขาเสียสละพลีชีพเพื่อ protect พูดง่ายๆเลย เพื่อเป็นรั้วของชาติ เพื่ออนาคตที่ดีของคนทุกรุ่นไป เพื่อให้พื้นแผ่นดินไทยเราอยู่นะ ได้ยินเสียงร้องไห้ เราก็ช้ำ เพราะเราอยู่ฝั่งนี้เราทำอะไรไม่ได้เลย ลุ้นทุกวันเนี่ยก็คือตานี่จะโบแล้วทุกคน คือคิดอะไรไม่ออก จะบอกว่ามาทำคอนเทนต์ คอนเทนต์ มันไม่ใช่คอนเทนต์แล้วนะทุกคนนะ มันเกี่ยวข้องเกี่ยวกับการที่เราจะใส่ใจเรื่องบ้านเมืองเราบ้าง อย่ามองแค่ว่าเอาตัวเอง เราต้องมองเพื่อส่วนรวมด้วยนะคะ ยังไงก็ตามส่งใจไปถึงพี่น้องชาวไทยทุกคนนะคะ สู้แล้วก็พูดง่ายๆ ถ้าใครนะคะ อยู่ใกล้เรือนเคียง สามารถช่วยเหลืออะไรกันได้บ้าง ช่วย แต่ก็ไม่ใช่ทุ่มบุญทุ่มนะ ช่วยพอประมาณ เพราะว่ามันยังมีคนที่คอยจะดูด จะกินเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นแล้ว เราต้องรู้คำว่าพอประมาณนะคะ เป็นผู้ดีเกินไปก็ไม่ได้ เดี๋ยวสาวสว่างต้องไปทำงานต่อแล้วค่ะ อยากจะส่งกำลังใจให้ถึงทุกคน แต่ว่ามันก็ได้แค่ส่งกำลังใจจากที่นี่นะทุกคน บางวันนั่งร้องไห้คู่กับโทรศัพท์ หรือว่าคู่กับ พูดง่ายๆ iPad เรานั่งชมทีวีอะ เราพยายามเสาะดูทุกเรื่องราว เพราะเราอยากจะรู้ว่ามันเป็นยังไง แต่ว่ามันก็ไม่ไหวอะ เราก็นั่งตึงเครียด คนทางนี้ก็เครียด เพราะว่าเขารู้ทุกเรื่องแหละ คนเมืองนอกนี่เขารู้นะ ไม่ใช่ว่าไม่รู้ เราพยายามพูดไป ไม่ต้องพูดเยอะทุกคน เจ็บคอเฉยๆ ให้เขาดูเองว่าสถานการณ์ตอนนี้ใครเป็นใครนะคะ ขอบคุณมากๆ เลยนะคะ ที่ยังติดตามรับชมรับฟังกันอยู่ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ไปทำงานก่อนละ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ